สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันหยุดวันนี้นะคะ teacher เล็กมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสรุปเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่และความยาวรอบรูปวงกลม มาให้เด็กๆได้ชมกันไปชมกันเลยค่ะ
มีเด็กชายคนหนึ่งนะครับเด็กชายคนนี้ เราตั้งชื่อว่าชื่อแดงนะครับเด็กชายแดง กำลังขี่จักรยานอยู่ใช่ไหมครับ ล้อรถจักรยาน มีรัศมี 40 เซนติเมตร ระยะทางที่แดงจะต้องขี่รถจักรยานไปทั้งหมดเนี่ยครับเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร เด็กๆครับถ้าเราจะเขียนสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่โจทย์กำหนดให้เป็นโจทย์ปัญหา เราก็จะได้โจทย์ปัญหาเป็นดังนี้ครับ ล้อรถจักรยานคันหนึ่งมีรัศมี 40 เซนติเมตร แดงขี่เป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร ล้อจะต้องหมุนประมาณกี่รอบ เมื่อเราอ่านโจทย์นี้แล้วนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือล้อจะต้องหมุนประมาณกี่รอบ แล้วเราจะแก้โจทย์ปัญหานี้ได้อย่างไรครับ เราก็ไปพิจารณาดูว่าแล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ รัศมีของล้อรถจักรยานคันนี้ก็คือ 40 เซนติเมตร และกำหนดให้อีกก็คือ แดงเป็นคนขี่แล้วขี่เป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร แล้วล้อจะต้องหมุนทั้งหมดนะครับประมาณกี่รอบ เด็กๆลองคิดดูนะครับว่าเราจะใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ พิจารณาก่อนว่าหน่วยเป็นอย่างไร นะครับ หน่วยของรัศมี เป็นเซนติเมตร และหน่วยของระยะทางเป็นกิโลเมตร เด็กๆครับเมื่อหน่วยไม่เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้วิธีการแก้ปัญหา เราจะต้องทำหน่วยให้มันเหมือนกัน เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในโจทย์ข้อนี้เราจะต้องหาความยาวรอบ รูปวงกลมหรือความยาวรอบของ ล้อรถจักรยานนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับว่าเมื่อเราจะหาความยาวรอบ ล้อรถจักรยานแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรก็คือใช้สูตรการหาความยาว รอบรูปวงกลมนั่นเองนะครับเมื่อได้ความยาวรอบรูปวงกลมแล้วเด็กๆคิดว่าต้องทำเป็นยังไงครับ จะทำยังไงต่อครับ นั่นก็คือว่านำระยะทางมาหารด้วยความยาวรอบรูปวงกลมซึ่งระยะทางก็จะต้องปรับให้เป็นหน่วยเดียวกันก็คือให้เป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะแก้ปัญหานั้น อย่างไรตามลำดับขั้นตอนนะครับ เราจะแสดงวิธีทำนะครับนั่นก็คือโจทย์กำหนดให้ว่าล้อ จักรยานคันหนึ่งมีรัศมี 40 เซนติเมตร สูตรการหาความยาวรอบวง นะครับหรือสูตรการหาความยาวรอบรูปวงกลมเด็กๆจำได้ไหมครับนั่นก็คือ2 พาย r นะครับหรือเราจะเรียกว่า2คูณค่าของพายแล้วก็คูณด้วยความยาวรัศมีนั่นเอง เขียนอย่างนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้เนื่องจากว่าไม่ได้กำหนดว่า พายต้องใช้ค่าเท่าไหร่นะครับให้เราเลือกใช้ได้เลยว่าเราจะเลือกใช้ค่าพาย 3.14 หรือเศษ 22/7 นะครับตอนนี้ตัดสินใจว่าเราจะใช้ 3.14 นะครับ เราก็แทนเข้าไปในสูตร ก็จะได้เป็นความยาว รอบวงของล้อก็คือ2คูณด้วย 3.14 และคูณ 40 เราก็คำนวณ 2 ไปคูณ 40 เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ 80 นำ 80 ไปคูณกับ 3.14 ตอนนี้เราก็ทดในกระดาษทด 3.14 คูณด้วย 80 หลักหน่วยเป็น 0 ก็ 0 คูณ 3.14 ก็ได้ 0 ใช่ไหมครับ ต่อไปเรานำ 8 ในหลัก 10 ไปคูณ 3.14 คือคูณทีละหลักโดยคูณจากหลักหน่วยไปก่อนนะครับ ผลคูณที่ได้จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะได้เป็น 0 ใส่ 0 ยึดหลักก่อนแล้วก็นำ 8 ไปคูณทีละหลักก็จะได้เป็น 25,120 แต่เราอย่าลืมว่าเราต้องใส่จุดทศนิยม แล้วเราจะได้ค่าของ ผลคูณที่ได้ออกมานั่นก็คือ ใส่ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งก็จะได้ผลคูณเป็น 251.20 เราก็นำมาเขียนได้เลย20 0 ตัวสุดท้ายเราก็ไม่เขียนก็ได้นะครับก็จะเป็น 251.2 เซนติเมตรจากนั้น เรื่องระยะทางครับเด็กๆครับที่โจทย์กำหนดมาให้ระยะทาง1กิโลเมตร จะทำ1กิโลเมตรให้เป็นเซนติเมตร เด็กๆครับ1กิโลเมตรมีความยาวทั้งหมดก็คือ 1,000 เมตร หน่วยก็ยังไม่ได้เป็นเซนติเมตรอยู่ดี จะทำเมตรให้เป็นเซนติเมตร1เมตรมีกี่เซนติเมตรครับ1เมตรมีความยาวเท่ากับ100เซนติเมตรเพราะนั้นเอา100มาคูณกับ 1,000 ก็จะได้ผลคูณเป็น 100,000 เซนติเมตร ตอนนี้เห็นไหมครับว่าหน่วยของความยาวรอบวงของล้อกับหน่วยของระยะทางเป็นเซนติเมตรแล้วเหมือนกัน นั้นก็นำ 100,000 มาหารด้วย 251.2 ผลหารที่ได้ เป็น1ล้าน หารด้วย 2,512 มาได้อย่างไรครับ จะเห็นว่า ตัวหารเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเห็นไหมครับ เราต้องคูณด้วย10เพื่อให้ตัวหารเป็นจำนวนนับก็จะเป็น 2,512 ตัวตั้งนะครับ 100,000 คูณด้วย10ก็จะเป็น1ล้านจากนั้นก็นำ1ล้านไปหารด้วย 2,512 ก็จะได้ผลหารเป็น 398.09 โจทย์ต้องการทราบว่าล้อจะต้องหมุนประมาณกี่รอบเพราะนั้นเราจะปัด จุด09เนี่ย ทิ้งไปเพราะตำแหน่งที่1เป็น0นะครับถ้าตั้งแต่5ขึ้นไปเราจะต้องปัด8เนี่ยเป็น9นะครับแต่ตอนนี้ เนื่องจากน้อยกว่า5เราก็จะตอบ398รอบนะครับ ก็จะได้คำตอบว่าล้อจะต้องหมุน ประมาณ398รอบ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปเลยดีไหมครับ โจทย์ข้อนี้ เป็นรูปอะไรนะ สมมุตินะครับว่ารูปนี้คือ ขนมชั้น ซึ่งขนมชั้นชิ้นนี้แปลกสักนิดนึงคือใส่ถาดรูปวงกลมเมื่อได้ขนมชั้นออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะของรูปวงกลมนะครับพื้นผิวด้านหน้าก็จะเป็นรูปวงกลม เราจะ กำหนดว่า เส้นผ่านศูนย์กลาง ของขนมชั้นเนี้ยนะครับยาวเท่ากับ20เซนติเมตร ต้องการแบ่งเป็น10ชิ้นเท่าๆกัน ทีนี้ตอนแบ่งเนี่ยแบ่งเป็น10ชิ้นเท่าๆกัน ถ้าเราจะแบ่งก็คือโดยใช้เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ แบ่งขนมชั้นชิ้นนี้ออกเป็น10ชิ้นเท่าๆกันหรือ10ส่วนเท่าๆกัน โจทย์ก็จะได้ว่าขนมชั้นในถาดรูปวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลาง20เซนติเมตรถ้าต้องการแบ่งขนมชั้นออกเป็น10ชิ้น เท่าๆกันด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางแต่ละชิ้นมีพื้นที่ประมาณกี่ตารางเซนติเมตรเด็กๆคงรู้นะครับว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลมเนี่ยจะมีหลายเส้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบ่งขนมชั้นตามแนวเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะครับเราก็จะได้ขนมชั้น เป็น10ส่วนหรือ10ชิ้นเท่าๆกัน โจทย์ต้องการทราบว่าแต่ละชิ้นนะครับจะมีพื้นที่ที่เป็นผิวหน้าเนี่ยนะครับประมาณกี่ตารางเซนติเมตร เมื่อโจทย์ต้องการทราบแบบนี้เรามาดูซิครับว่าเราจะต้องทำอย่างไร นั่นก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เส้นผ่านศูนย์กลาง20เซนติเมตร แล้วก็ต้องการแบ่งออกเป็น10ชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราต้องหาพื้นที่ ผิวด้านหน้าของขนมชั้นที่เป็นรูปวงกลมซะก่อน เด็กๆจำได้ไหมครับว่า เราใช้สูตรอะไรในการหาพื้นที่ของรูปวงกลม เราก็จะแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะครับขนมชั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลาง20เซนติเมตร รัศมีก็คือ 20 หารด้วย 2 ก็จะเท่ากับ 10 เซนติเมตรเพราะอะไรจึงต้องหารด้วย 2 เพราะสูตรในการหาพื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสองนะครับพาย r กำลังสอง คือรัศมียกกำลังสอง เราได้สูตรแล้วก็แทนค่าเข้าไปในสูตรเลยครับ ดังนั้นพื้นที่ขนมชั้นส่วนที่เป็นรูปวงกลมก็จะเท่ากับ 3.14 คูณด้วย 10 คูณด้วย 10 เห็นไหมครับก็ 3.14 คูณ 10 คูณ 10 10 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ครับ 100มาได้ 100 เอาไปคูณกับ 3.14 ทศนิยมจะเป็นไงครับเด็กๆจำได้ไหม เลื่อนทางขวา 2 ตำแหน่งเพราะนั้นผลคูณที่ได้ก็คือ 314 ตารางเซนติเมตร โจทย์ให้เราแบ่งเป็นไงแบ่งเป็น 10 ชิ้นเท่าๆกันเพราะนั้นเราต้องนำ10 ไปหารก็จะเขียนว่าดังนั้นแต่ละชิ้นจะมีพื้นที่เท่ากับ 314 หารด้วย 10 หารด้วย 10 เป็นยังไงครับก็คือ 314 ส่วน 10 นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 1 ตำแหน่ง ก็จะเท่ากับ 31.4 ตารางเซนติเมตรตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมครับก็ตามที่โจทย์ต้องการ ก็ตอบแต่ละชิ้นมีพื้นที่ 31.4 ตารางเซนติเมตร มาดูโจทย์ข้อนี้นะครับโจทย์ข้อนี้ เป็นกระป๋องนม นะครับ เป็นกระป๋อง มีรัศมี 7 เซนติเมตร ความสูงของกระป๋องใบนี้นะครับคือ 12 เซนติเมตร นำกระดาษมาพันโดยรอบกระป๋องใบนี้ เมื่อนำกระดาษมาพันโดยรอบถ้าจะต้องทากาวก็แสดงว่าต้องมีกระดาษส่วนที่เหลืออยู่เห็นไหมครับก็จะมีกระดาษส่วนที่เหลืออยู่2เซนติเมตร จากโจทย์ข้อนี้เราจะเขียนสถานการณ์ของโจทย์ได้ว่า กระป๋องใบหนึ่งมีรัศมี7เซนติเมตร สูง12เซนติเมตร ตัดกระดาษมาพันโดยรอบกระป๋องความยาวของกระดาษมากกว่า1รอบอยู่2เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่ประมาณกี่ตารางเซนติเมตร โจทย์ต้องการทราบว่ากระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่ประมาณกี่ตารางเซนติเมตรเด็กๆคิดว่ากระดาษแผ่นนี้ เป็นรูปอะไร ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะหาความยาวของกระดาษที่พันโดยรอบกระป๋องซะก่อนนั่นก็คือเราต้องหาความยาวรอบรูป วงกลมนะครับของกระป๋องในส่วนที่เป็นรูปวงกลมอยู่ แล้ว ก็มา บวกกับ2เซนติเมตรจะเป็นความยาวของกระดาษทั้งหมด ความสูงก็จะเป็นความกว้างของกระดาษใช่ไหมครับเอาละเมื่อเราทราบว่ารัศมียาว7เซนติเมตรความสูง12เซนติเมตรนะครับแล้วตัดกระดาษมาพันโดยรอบกระป๋อง เราก็จะหาความยาวของกระดาษทั้งหมดนะครับมาบวกด้วย2แล้วเราก็จะได้พื้นที่ของกระดาษ แผ่นนั้นครับ เริ่มแสดงวิธีทำ กระป๋องมีรัศมี7เซนติเมตร ใช้สูตรความยาวรอบรูปวงกลมนะครับหรือความยาวรอบวงก็คือ2คูณพายคูณ r นั่นเอง2คูณด้วยเศษ22ส่วน7เด็กๆเห็นไหมครับว่าเราใช้พายเศษ22ส่วน7เพราะว่ารัศมีเป็น7เราก็สามารถที่จะนำ7ไปหาร7ได้นะครับเพราะนั้นข้อนี้เนี่ยเราตัดสินใจว่าเราเลือกใช้ค่าของพายเศษ22ส่วน7จะสะดวกกว่านะครับ7 2จำนวนนี้เห็นไหมเราก็หารด้วย7ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ก็จะได้7ไปหาร7ได้1นะครับตัว7ตัวบนนะครับก็ได้7หาร7ได้1เหมือนกัน ตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนตอนนี้นะครับตัวเศษก็คือ2คูณ22ได้เท่าไหร่ครับ44เซนติเมตรนะครับตัวส่วนเป็น1ดังนั้นก็ ไม่ต้องเขียน1นะครับก็ได้เป็นจำนวนนับคือ44เซนติเมตร จากนั้นทำไงต่อครับ มาดูที่โจทย์บอกว่าความยาวของกระดาษยาวกว่ารอบกระป๋องอยู่2เซนติเมตร เราก็นำความยาวของกระดาษส่วนเกินของ รอบรูปวงกลมเอาไปบวกครับ ก็เป็น44บวกด้วย2ได้เท่าไหร่ครับ46เซนติเมตร ความสูงของกระป๋อง12เซนติเมตรใช่ไหมครับ ความสูง12เซนติเมตรก็คือความกว้างของกระดาษนั่นเอง ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสูตรของการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือความกว้างคูณความยาว ความกว้าง12ความยาว46ผลคูณที่ได้ก็คือ552ตารางเซนติเมตรเด็กๆลองทดในกระดาษทดนะครับอันนี้เพื่อประหยัดเวลาครูบอกคำตอบให้แต่เด็กๆต้องรู้วิธีการนะครับว่าคิดอย่างไร ก็คือ12คูณ46ได้เท่ากับ552หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ก็ตอบกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่ประมาณ552ตารางเซนติเมตร
ค่ะสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนหน้า 128 และหน้า 129 แล้วนำมาส่งวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ